กะเดา
กินกับหยังก็แซ่บผักกะเดา
จักบาทนะแม่
ห้าสิบบาท
ได้ห้าบาทโอ้ยได้อย่างละบาทสองบาทเดียวสิได้เนาะแม่เนาะ
ไอ้ถั่วดิน
ว่ามันเกียกินดิบสิบ่ยืงบ่
เออเพิ่นต้มมาแล้ว
โอ้สุกเรียบร้อยต้มสุกเรียบร้อย ปะนางบักบกนะบักบกเฮ็ดกระด้าง
คือเสื่องถุงละจักบาทบักบกนี่
อะไรคะบักบกถุงละร้อย
ถุงละร้อยผ้าฝ้ายย้อมคาม
น้ำเด้อเนาะจังซี่บ่ครับเพิ่นเอิ้นย้อมคาม
แม่นจ้ะ
ไข่มดแดงกล่องละห้าสิบบาทแมงจีซอนจังยี่สิบซาวก็ได้ แมงจีซอนไข่มดแดงไข่มดแดงก็กล่องละห้าสิบบาทแมงจีซอนจังกล่องละยี่สิบบาทเท่าไหมยี่สิบบาท
ร้อยหนึ่งจ้ะค่ะ
กุ้งสดถุงละยี่สิบบาท กุ้งขั่วเพิ่นหมกใส่ใบตองมาก็ยี่สิบบาท
ดีเด้อ
อันจักบาทโอ้ครับเช้านี้อยู่ที่ตลาดนัดวันจันทร์ ตลาดนัดไทยลาววันจันทร์อำเภอเขมราฐพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดไทยลาววันจันทร์นำกันครับ เปิดมากับพ่อพัก ผักอันนี้งามๆ
นั่งง่ายช่วงล่มๆหนุ่มบ่นั่งหันหลังใส่กกไส้บ่
แม่น
โอ้ยปวดโปวด
ไข่เป็ดถุงละห้าสิบบาท
กำลังเมาแล้วเดี๋ยวนี้
จังหน่อยมันสิฮ้อนนี่เทียผมรวด
ดอกบักอือ
จังหน่อยมันสิฮ้อนนี่
จักหน่อยอ่ะเออถ้ามามันเย็นมันร้อนเบิ่งเด้อเบิ่งชั่วโมงมัน
หมดหน่อยจังหวะ
ไม่อยู่บ่บาทหนาวกะกาแฟโลด
หนาวก็กิน
เออกินโลดกาแฟ
เก่า
ลงไปถ้าบ่กินมันบ่มีแฮง
ก็กินไปละไข่แน่บ่
แม่
ไข่แน่
ไป
ว่าแต่แกงหน่อไม้นะหยอดอื้องามๆนี่เนาะอ้อมใส่เนื้อนะ
เออออมใส่อันนี้อันนั้น
ไข่เป็ดจ้าไข่เป็ดเด้อ
ผักบัวหัวหอม
ปลาหน้า
ปลาบูปลาบูปลาขาวจักบาทละครับปลาบู
ก็บูกันต้องมาหาซี
ปลาบูทองกองละห้าสิบนี่ปลาดุกนี่ตัวหนึ่งของแบบบานๆนะครับผักกระเดา
กินกันหยังก็แซ่บผักกะเดา
วันละสิบสามเช้า
มัดละยี่สิบ
แก้วขมิ้น
โอ้ยมัดละสิบสามมัดเช้า
เป็นจังได
ผักกระเดา
กระดาหวานบอกแม่น
อะไรก็ดังเลยปลาเค็มบอก
ผักสะเดาหวาน
โอ้
อิหยัง
โอ้
โอ้
ว่างไม่ดีกว่ามันนั่น
เพิ่นสิซื้อไปปล่อย
ซื้อไปปล่อยปลาเข็งหน่อย
ปลาเค็งหน่อย โอ้
ใจดี
อืม ไปย่างมาเบิ่งทางพี้
แม่นยังล่ะพ่อใหญ่ ไปรักแอปเปิ้ลแต่ว่าเป็นบักขาม มันก็เหลือถุงเดียวเลยแม่
แม่นเฮ็ด
โอ้
โอ้ <chuckles> เออ
นะครับมันเริ่มสิหายากแล้วเนาะมันหนาว ช่วงว่ากันมีหลายสัตว์
เขียดน้อย เขียดทราย
เรื่องนี้
เขียดโม้น้อย
ผมมันซ่อนตะบอกหอยแล้วอีกแล้วมีแต่หน่วยตุ่ม
อืม
ถุงจักบาทได้ไหม
ชื่อสี่สิบห้าได้ได้ห้า
ห้าสิบบาท
ได้ห้าบาทโอ้ยได้ยางละบาทสองบาทเทียบสิได้เนาะแม่เนาะว่าก็ใกล้ก็อยู่ซื่อๆมือเดี๋ยวพักกระจ้อนหน่อยแล้วกำน้อยๆยังก็ต้นน้อยๆนะพอดีเลยกำละสิบบ่แม่นี่กำละสิบบาทแต่ว่ามันต้นน้อยมันหนาวบ่เฮ็ดจังไดบ่ทันมันก็เป็นดอก
อะ น้ำผัก
อ่อนดีขนาดเลย
น้ำผักถุงละสิบบาท
กับปนกับหยัง
บักพริกเพิ่นนะว่าเป็นตากัดแท้นี่
เอาแม่
หือ โอ้ บักพริกอ่อนน่ะ
โอ้ยอันนี้แม่น้ำผักนี่เนาะเขาเจ้าคือกินผมบ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บทั่วเขาเห็ดแจ่วมากินดิบ
โอ้ย
เออ
เห็นแต่เขาเจ้าว่ามันแซ่บว่าผู้เพิ่นเคยกิน
แล้วก็ตำหอมหน่อยๆใส่
เราบ่เคยกินโอ้
โอ้ ผักชีหอม
แซ่บแม่เราอะน้ำผัก
ผักชีหอมงามงาม ผักชีลาว
เนี่ยเอ้ยผักกระเนียงเราผักหยังกับผักชีเรา
เออ โหระพา มะเขือ มะนาว ข่า บักน้ำ บักน้ำเต้า เอ้า ไปไสแม่ค้าไปไสร้าน แม่ค้าบ่อยู่ แม่ค้าไปเอาของอยู่ <chuckles>
อ๋อค่ะบ่อยู่บ่ค่ะ
ก็มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เลาไปหาแนวกิน
เก้าบาท
โอ้ ได้หยังมากินน้อ ซุป เออ ซุปบักหมี่ เออ เพิ่นไปได้ซุปบักหมี่มากิน บักบก
ซ่อนผักเราโอ้ผักกระเทียมก็เป็นหัวแล้วมัดจักบาทละครับนะ
เจ็ดสิบ
มัดละเจ็ดสิบนะครับเด้อกระเทียมอันนี้เพิ่นเอา
ค่ะโล
โลหนึ่งเลยอันที่เพิ่นเอาไปห้อยไว้กินหัวมันเลยเนาะครับแบบนี้เนาะ
ดองก็ได้กินหัวก็ได้
ดองก็ได้กินหัวก็ได้
กระเทียม
ใบเตย
กำลังเป็นหัว
ข้าวโพด
โอ้ ผักนางอ่างหญ้าหลายอย่างหลายแนว
โพดโพ ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมัดละเก้าบาทค่ะ
ซาวบาทสามฝักสี่ฝักเลยครับผมกล้วยเรา
เขือเทศถุงละสิบ
ก็คือถุงละสีบักเขือขาวเลยครับ
เขือขาวเก้าบาทค่ะ
เขือขาวซาวบาทบักบวบแล้วก็มีนะครับด้วยผักกระจอนอู้
บวบก็สิบบาทจ้า
มีเบิดผักเราพุ่นนะนั่งอ่างหญ้าผักปลูกน้ำหัวน้ำสวน
จ้าเฮ็ดกำดอกไม้
เฮ็ดกำดอกไม้ใบเตย โอ้ ดอกไม้กำขายตลาด ตลาดแลง
ตลาดแลงค่ะ
เขมราฐเด้อเนาะ
แม่นค่ะ
ฮ้วย แม่นบ่ อือ ดูขายทั้งเช้าทั้งแลงเนาะ
จ้า
โอ้ย คักขนาดเลย
อาชีพหากินเนาะ
อืม อาชีพหากินวิถีชีวิตแม่ค้า ข้าวโพดข้าวเหนียวมัดละยี่สิบบาท โอ้ยเนาะผักคะน้าคืออ้วนดีแท้วะอวบๆ
ค่ะคะน้าเห็ดหอมค่ะ
มัดยี่สิบครับ สามมัดห้าสิบ
พ้อกันอีกแล้ว
พ้อกันอีกแล้วครับ
ครับ
ผักเรางามๆครับปลูกเองขายเองของแม่เราปลูกแบบบ้านๆเลย
ไปทางใดก็พ้อกัน เออ
อันนี้เป็นต้นจักบาทนี่แม่
อันนี้บ่
ครับ
สิบบาท
สิบบาทนะครับเด้อ
อิหยังคือเป็นกอดีแท้
ต้นเดียวเลยดิป๊าดกอบักใหญ่หนึ่งเพิ่นเอิ้นผักกาดอิหยังครับเนี่ย
อัน เขาเอิ้นอันสลัดแก้ว อันนั้นสลัดยนต์
สลัดแก้ว
โอ้เพิ่นหลายชื่อเนาะ
ค่ะ ตัวนี้สลัดแก้วแบบ
เออ
แบบ
มันห่อ
แบบพอมีบรอกโคลอกบรอกโคลี
บรอกโคลีดอกกะหล่ำปลี
หนอกดอกกะหล่ำ ผักเนาะช่วงนี้ผักหลาย
อือ นี่ก็
แม่น
หัวกะหล่ำปลี ดอกผักหอม
หมู
บรอกโคลี
ใส่เดี๋ยวมีสมัย
สุกแล้วบ่ครับ
ลุกแล้วค่ะไม่ค่ะกำลังกินอยู่นี่
แต่ว่าก็เห็นแกะกินผมว่ามันสุกแล้วบ่ซั่นเด้อ
อิหยัง อันมัก อันนี้ ในถั่วดิน
ว่ามันแกะกินดิบสิบ่ยืงบ่
เออ เพิ่นต้มมาแล้ว
โอ้สุกแล้วแล้วครับต้มสุกเรียบร้อย
<chuckles>
ไปเบิ่งดู เจ้านั่น หารายได้ให้เจ้า
อันนี้อันนี้จักบาท
ร้อยเดียวจ้า
เทียมกระเทียมเด้ครับจักบาท
เสื่อมปลานางหน่อย
อันนั้นจักบาทครับร้อยหนึ่งคือกันบ่ครับอ๋อเทียมปะนางอู้บักบกแหมบักบกเห็ดกระด้าง
ร้อยคือกัน เครื่องไหว
คือเชื่อง ถุงละจักบาทบักบกนี่
อะไรคะบักบกถุงละร้อย
ถุงละร้อย
แม่นห้าสิบก็มีทางผมโลละร้อย
ถุงละร้อยโลละร้อย
นางขอไปนี่ก็ได้นางขอไปเบิ่งซื้อกระดาษมาห่อปาก
ของแท้มาจากเมืองลาว
ผ้าฝ้ายย้อมคราม
น้ำข้ามผาพ่อมือ
อันนี้เขาเอิ้นผ้าซิ่นตีนจกบ่นี่
ค่ะ
ซิ่นตีนจก ฮ้วย เพิ่นต่อเอาตั่วนี่
ด้นไว้ซื่อๆค่ะ
โอ้ ด้นไว้
บ่มักค่ะดึงออกให้เพิ่น
มีแต่สินค้ามีแต่มามาแต่ฝั่งพู้นเบิดบ่ครับ
จ้า
ของเพิ่นว่าเพิ่นทอมือเด้อครับเด้อมาแต่ฝั่งลาวของทอ
แม่น
สินค้าผ้าฝ้ายย้อมคราม
มือน่ะผ้าขาวม้าก็มีเด้อน่ะ
ค่ะ
ผ้าขาวม้าจักบาทครับแม่ลาย
ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้าสองร้อยค่ะ
สองร้อยเด้
ผืนละสองร้อย
ผืนใหญ่เด้อค่ะป๊าด
อครับเด้อ
โอ
ใหญ่เป็นผ้าลาว
้
เพิ่นก็ทอมือคือกันบ่ครับนี่
ทอมือค่ะ
อืม
สวยงามนะครับเด้อผ้าขาวม้าสองร้อยอันจั่งซี้เด้ครับเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอาไปเฮ็ดซิ่นบ่ครับหรือจั่งใด
บ่จ้ะเฮ็ดผ้าจั่งซี้
โอ้ผ้าคล้องคอผ้าผ้า
ผ้าเบี่ยง ผ้าเบี่ยง
ระเบียง
โอ
จั่งสิเป็นผ้าคล้องคอ้
โอ้
ยามหนาวเออก็งามเดะล่ะเนาะจั่งซี้บ่ครับเพิ่นเอิ้นย้อมครามรึจั่งใด
ยามหนาว แม่นจ้ะตัวนี้เป็นผ้า ผ้าตุ้มค่ะ แต่ว่าเฮ็ดใหญ่ๆไว้เพื่อว่าบางคนอยากเฮ็ดผ้าปูโต๊ะนะคะ
ครับ
อือฮึ
ตกแต่งเรือนชานน่ะค่ะ
เออเอาห่มก็ได้ยามหนาว
ตุ้มก็ได้
เป็นผ้าห่มไปจักบาทล่ะครับผืนใหญ่น่ะ
ตัวนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ อันอันน้อยๆว่าหั่นเด้ตัวนั้น
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ตอนเป็นผ้าอิงเราตำเองบักหลายมันก็สิตำยากกว่าเป็น
มันก็สิอยากแพงแหน่เนาะครับเพราะว่ามันเป็นผ้าเพิ่นเอิ้นผ้าย้อมครามผ้าทอมือเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันก็งามมันทนนะครับมันสวยงามนะแม่
ตัวนี้ก็ผ้าผ้าพันคอคือกันค่ะ
เบิ่งลายเพิ่น
เป็นผ้าใยบัว ผ้าย้อมน้ำคราม
ใยบัว
ผ้าใยบัว
เพิ่นมาขายทุกเช้าวันจันทร์นะครับเด้อทุกนัดตลาดนัดวันจันทร์เรานี่ล่ะ
มาทุกนัดวันจันทร์ค่ะ
มุมนี่ล่ะถ้าถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็อยู่ไอ้ชนุมานเนาะครับเนาะ
ชนุมานค่ะ
วันอาทิตย์เพิ่นขายอยู่ตลาดเช้าชนุมานครับ
ตลาดเช้าชนุมาน
อืม
ตรงข้ามปราสาทเรือนหินค่ะ
ตลาดปราสาทเมืองหิน หน้า
นิ่ม สองร้อยห้าสิบค่ะ ผืนใหญ่สามร้อยห้าสิบ นี่ค่ะ ดูได้ค่ะ ดู
ผมก็นึกว่ามันเฮ็ดน้ำอ้อยมันบ่แม่นน้ำอ้อยตัวนี้ครับ
น้ำตาลสด
น้ำตาลสด
น้ำตาลออกจากต้นตาล
แม่นเอาจากต้นตาล
บ่แม่นน้ำอ้อย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทกะท้อ
ส่งตรงจากสปป.
สามกะท้อ
ลาวพระธาตุโพน สินค้าเราก็มาจาก สปป.ลาว ผักเราแต่ว่าคนขายจักไปไสบุ
ผักมาเป็นสวน แต่เจ้าของสวนไปขนมาอีกอยู่ ยังขนมาบ่ทันเบิด
ไปขนมายังบ่ทันเบิดผักเรางามๆ
เออ หลายอย่างหลายแนว
มาแล้วกำลังแซ่บเลย กำลังกินบักถั่วเลย เอาเลยครับ
เฒ่า
ไอ้แม่ผมทอดกะเพราเด้อ
เฒ่าไหม
กองละซาวคือเก่า ครับไข่มดแดงเนี่ยซาวคือเก่าบ่
ไข่มดแดงห้าสิบ
ห้าสิบ
ไข่มดแดงกล่องละห้าสิบบาท
คือซ่อน
แมงจีซอนจั่งยี่สิบ
ว้า
ซาวก็ได้
ลงละไม้จังว่าผมกำลังสิถามเพิ่นอยู่มันคืออิหยังล่ะนี่
ดอกสังค่ะ
ดอกสังคล้ายๆดอกขจรแต่ว่ามันแม่นกับดอกสัง
บ่ได้มาเพราะคน
คือซ่อนเรา
ข่อยนี่ได้มา คือว่าเพิ่นเอาเบิด
แล้วว่าว่าซั่น
แสดงว่าได้มาบ่หลาย
แมงจีซอน ไข่มดแดง ไข่มดแดงก็กล่องละห้าสิบบาท แมงจีซอนจั่งกล่องละยี่สิบบาท เฒ่าไหมยี่สิบบาท
โอ้ผักเราเนี่ย คะน้ากำจักบาทครับคะน้าสวสิบบาทโอ้คะน้าเนาะ งามๆเลย ปลอดสารพิษปลูกเองพุ่นเราเก็บมาบ่ทันได้หั่นอยู่ <laughs> มันก็เก็บมาสดๆเลย ปานดอกไม้ ผักกระจ่อนกำละสิบบ่ครับผักกระจ่อน กำละสิบบาทนะครับเด้องามๆเลยผักกระจ้อนผักกระจ้อน
งามเนาะ ว่าแม่นดอกไม้เหลืองเอิงเยิงอยู่
งาม พู้นบักแข้งโอ้กบก็เหลือถุงหนึ่งนั่นน่ะ บักม่วงโอ้บักม่วงมันเริ่มใหญ่แล้วเนาะบัดนี้
มะม่วงซี
บักม่วงซี่มันเริ่มใหญ่แล้วเด้อ
แต่ในยังอ่อนอยู่ยังกินส้มพอดีอยู่
บักขามบักแข้งมีเบิด
บักแข้ง บักขาม
บักบักบอกให้ผมลอง
ฮ้วย กบก็ยังมีถุงหนึ่ง
ที่เรายังสะบักคักหนึ่งจักบาทแล้วครับนี่ ไข่มดแดงนี่ครับ
กุ้งเด็กร้อยนึง
โอ้โตซ้อนเนาะ
ร้อยหนึ่งจากกุ้งบาท
ไฟฟ้า
คิดแต่มันบ่ทันได้ตรงปานใดครับจักหน่อยนี่ล่ะ
กุ้งบักชมพู่
จักหน่อยใกล้ฮอดยาม
แดง
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว ครับเริ่มมีแหน่แล้ว
กุ้ง
กุ้งสดกับกุ้งคั่ว
ใส่กุ้งสด
นี่
โอ้เนี่ยมกายกุ้งสด กุ้งสดถุงละยี่สิบบาท
แม่
กุ้งขั่วเพิ่น
ไข่มดแดง
หมกใส่ใบตองมาก็ยี่สิบบาท
แม่
เอาสองหมกมื้อนี้
มันเหลือสองโมง
แม่น
ประเดิมสองโมง
บ่เว้า ว่าจั่งใดมันยืนไว้อยู่นี่ เวลาสิก็มาอยู่เด้อล่ะบ่ซื้อเพิ่นเนาะเห็นบ่ มันสดเด้อพี่น้องเอ้ยเลาไปยามแล้วก็มา ตอนซ้อน
สดๆเลยย่างโด่งเด่งๆอยู่
แม่น
สดแท้เลยตัวนี้
ตอนซ้อน
อันนี้มะเขือเหลี่ยมบ้านเฮา
เบิ่งดูสด
เขือโบราณมะเขือเหลี่ยม
เขือใหญ่เพิ่นเอิ้นบักเขืออิหยังคือที่เขาเจ้าเอาไปตำเด้เนาะครับเนาะ
บักแตงบักบวบ
ไปตำ
ถุงละสิบ น้ำกับคนละแปดสิบ
แตงเลาก็ปลูกเองเบิ่งติพู้นน่ะ แตงบักเขือสะระแหน่เราเอาไปกินแล้วก็ปลูกได้
มะเขือมะเขือโบราณเนาะปลูกนำริมโขงเนาะ
แม่น
โอ้อันนี้ผักสะระแหน่เพิ่นก็เอาไว้ให้ปลูกตัวนี้เพิ่นเอามาเลย
เพิ่นเอิ้นบักเขือเทศอิหยังเกาะครับเนี่ย
เขือใหญ่เขือเหลี่ยม
เขือเทศใหญ่เขือโบราณเรานั่นเนาะ
เขือโบราณที่
แม่นแม่น
ถุงจักบาทล่ะครับนี่
เราปลูกนำโขงน่ะ
สิบบาท
สิบบาท
เออ บักแตงก็กล่องละยี่สิบบาทหนังนี่เรื่องเรื่องเท่าใดนี่
น้ำแปดสิบจ้ะ
ภาพยนตร์แปดสิบบาท
เออหนังหนังเรื่องละแปดสิบบาท
น้ำเรื่องละแปดสิบบาท ขายนั่นบ่ได้
ไปแล้วพุ่นเห็นอยู่บ่
ข้าวผัด
สี่
แกงขี้เหล็ก
เอาไปใส่ขี้ก่อนว่าไป ไปไว้กัน
ตามบักแตง
โอ้
ไปเลย
แกงหน่อไม้
มีมีบักแตนหันมีอยู่
อันหนึ่งผักอันโอ้หนึ่งปลาเด้
ในฝามีครับ
บ่เอาให้นะครับ หนึ่งปลากับ
แป๊บนึงครับ
ป่นถุงหนึ่งข้าวสองห่อ
หนึ่งปลาชุดหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวจะพอครับ
ได้หยังลาบเป็ดบ่
บ่
ป่น
ปน
ป่น
ปนก็หนึ่งปลา
ป่นกับหนึ่งปลา
ป่นเอาป่นผักเด้ล่ะไปเอาแล้วบ่ผัก
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ผักยังอยู่เดี๋ยวเพิ่นใส่อันนั้นซะก่อนจั่งสิอันนั้น
ข้าวเหนียวสองนะครับ
ครับ
ปลาหนังหรือปลาเกตครับมีสองแบบ
ปลาเก็ดเอาปลาเก็ดครับ
ปลาเกตเนาะ ของไผ่นี่ ตัวนี้ของไผ่
ของหนู
อ๋อของหนู
จ้ะแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่ง
จ้าจ้า
แล้วก็ตำแตงตำแตงบ่เผ็ดด้วยจ้ะ แตงเอาไม่เผ็ด
ทุกแปดที่หกข้อยังหอยเอามาอยู่
อาครับจักบาท
สามสิบห้าสิบหกสิบครับ
ครับ
ลาบเป็ดครับสามไปสามสิบครับ
พอแล้ว
หมกปลาครับ
หยิบผักกันซะนี่
ปนมี่ครับยังตักบ่เลยพ่อหน่อยเอามาอ่าเดี๋ยวตักให้ครับ
อิหยังผักอิหยังเนาะนี่
สู้บักมี่นี่ดิ
อืม
ปลาทูเฮ็ดบ่ได้แม่แม่อ่อยเลย
ผักกาดหิน
ใส่ถุงแบบที่ผมห้อยอยู่ใส่ที่ผมห้อยเอามาอยู่
หน่อยหนึ่ง อืม อืม
พุ่นไปเอามาพุ่น
นี่
อืม อือ
หมกปลา
ผักหลายอย่างหลายแนวป่น
ปลาหนังครับปลาหนัง
ซื้อป่นซื้อหยังแล้วก็หยิบเอาครับตอนนี้ก็สิเอาส่ำพอกินนะครับ แม่นหยังยาย
กุ้ง
อ้าว
เราเฮ็ดใส่ถุงมาอย่างดีเด้อกุ้ง
อันจักบาท
เฮ้ยเก้าบาท
โอ้ยบัดเราซื้อแล้วจั่งเห็น
เราคัดมาอย่างดีกุ้งเลาอะใส่ถุงมาอย่างดีเราสิไปวางหาหม้องนั่ง
เออ
เล่ว่างที่แล้วขายเบิดแล้ว
<chuckles> เราสิได้กุ้ง
หาหม้องวางแหน่เลา
ก็มา
กุ้งเลาหมกมาอย่างดีหมกใส่ใบตองสากมา
หนึ่ง
แต่ต้นนี้ด้วย
ข้าวหนึ่ง
กุ้ง
ห้าสิบ
ฉันบอกว่ามันมันเป็น
กุ้ง
เป็นเป็น
ว่างโลก
อือ
งามอยู่เลย
สนน่าสนใจโอ้กุ้งสดตัวนี้
สดสดเลย
โอ้
ใช้บักดาตัวเจ้าไข่แล้วเบิ่งดูล่ะ เอองาม
เห็นหมกมาบ่แม่นกุ้งสุกเด้อกุ้งสดเต้นโด่งๆอยู่
มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อน
หมกละยี่สิบบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดร้อยสี่สิบ
ว่างโลกข้าวเดียวเบิด
อืม
ห้า เดี๋ยว
แม่นกัดดู กัดปากมันถอกยามนี่
เอาไหมน่ะ
น้ำหมูก็ยังเป็นดอกตัวนี้เป็นก้อนหมู ไปตลาดเหรียญก็บ่มี
อืม
หาเหรียญบ่ออก
โอ้ย
โอ้มันนี่คือกินตรงเสร็จใช่ไหม
เขาบ่ได้ตัดข่อยอันนั้นข่อยค่ำข่อยยากข่อยเอ้ยสาดเออจ้ามันมืดมันค่ำไปเด้อเลย
กินตรงเสร็จได้เลยบริลวกผักกับเจียวกับปลาทู
แม่น
บ่ได้ตัดผู้เดียว
นี่แหนมมานี่
ผัวไปใส่ฉันเลย
ว่าก็อยู่นั่นแหละก็ซอยกันอันนั้นนี่กันไปมันก็มันมันของง่ายได้เก็บผักก็สิได้
บ่ ยากอยู่บ่
จะแม่นมันกรอบเด้กินน้ำมอง
อย่าให้มันมุนเด้
มันมาสิได้บุญ
มันจะบ่ได้ยำเด้
ข้าวผัดสามสิบนะครับ
ยำแน่จักหน่อย
มันมีทางยำอะไร
มีกับ
อุ้ยเอาซ่อนเด้ เอาซ่อนผักเว้ย ย่ามผักเอาซ่อนผักในเฮา
เอาแน่เอาซอยแน่เอาซอยแน่บักมากอัน
เออ
ลูกชายบ่ได้ปลูกบ่ปีนี้
ปลูกกันเนี่ย ว่าจะซื้อกินได้ผักอันยอดห้าปีนี่ ผักคะน้า บ่ได้ปลอดสารของเฮาแฮงเก่ง เฮาบ่ซ่อนไปไหนดอกอันคันเฮาบ่ซื้อไปวัด
มะเขือ
อันเฮาบ่ได้
มะเขือเทศจานละยี่สิบบาท กระทงละยี่สิบบาท
เอาไม่เลี่ยนมาคือไปวัดนี่พักกุศานั่น
ผักนางอ่างหญ้าหลายอย่างหลายแนว
แน่นั่น
ปลูกเองขายเอง
ห้าสิบบาทเด้อยายเลี่ยนน่ะ ห้าสิบบาทพักกุศามันห้ามกัน
มัดละยี่สิบบาทผักขึ้นฉ่าย
เอาไว้เจ้าขายเช้าบาท
คนไม่น่า
เออ
มาก็บ่มีดอกเด้อเขา ผักบัวนั่นซื้อแม่ยายเลียน ไปหมู่บ้าน ไป นอกเวลา อร่อยตีออกละ ตีออกให้แน่ตี
ครับ
แก้วขาวด้วยค่ะ
มันแก้วขาว ถุงละจักบาทนะ
ถุงละยี่สิบ
โอ้
รีหมก
ถุงละยี่สิบเอาไปหมกเนาะ
หวานๆเนี่ย
ผักดังส้มดังขมผักกะเดาหมักถั่วหยังแหล่ๆแนวนี้
ปีค่ะ
หมักถั่วปลี ปูนา ปูขุดปูนาโอ้ นี่นะแนวกินส้มบักม่วงซี่ หอยขัว อาหารถุงกับข้าวสำเร็จ
กะเพราเด้อค่ะเด้อ
เออเพิ่นคือเฮ็ดดีแท้กระทงใบตอง
จ้า
โอ้
จ้า
ตำเองเฮ็ดมันอันเฮ็ดเองเดะนี่
จ้า
เฮ็ดหัวมันเองแล้วมาตำแล้วมาบีบเอง
ค่ะ
แบบโบราณ
โบราณเฮา
อืม
น้ำยามัน
โอ้น้ำยาก็มีตอนนี้โอ้น้ำยาข้าวปุ้นโบราณ
ไก่
เออ
น้ำยาทั้งไก่ทั้งปลาค่ะ
อา อันเฮ็ดตั้งแต่บันหยังก็บันเตยเอามาขายนะ
คนมันเตย
บันเตยบ่นี่โอ้ยก็สูตรบันเตยก็แซ่บเด้พี่น้อง
สิบบาท
ข้าวปุ้นแบบโบราณ
สามโลกลัวซื้อโลไหนก่อยบ่ แค่บาทนะคะ
โอ้โหโหโห ครับ มันม่วงมันม่วง
มันม่วง
ครับมันม่วงครับ
บ่แม่นมันง่วง คันมันง่วงก็ไปนอนไอ้บ่แม่นอันนี้มันม่วงโอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
แครอท มันไข่ครับ
ขายโลจักบาทล่ะพ่อ
โลละยี่สิบห้าครับ
โลละยี่สิบห้า
ครับ
สองโลร้อยเฮ้ยสองโลห้าสิบ
สองโลสี่สิบ
เออสองโลสี่สิบโอ้ <laughs> เออเฮ้ยพุ่นน่ะบ่แม่นมีแต่ว่าได้เผือกก็มี หอมแห้งกระเทียมแห้งมะขามหวานก็มีมะแตงโมก็มีครับ
มะขามหวาน
นะทางเข้าประตูโค้งหน้าตลาดนัดเฮานี่แหละครับ สัญญาบ่าวอีสานใต้ อ้ายเก่งเคยอุบล
ไปไกลไปใส่แก
มันค่าแต่อัน หม้อดอกไอ้เก่งเคย
อืม
นั่งเอ้ยไม่จอยจะมาขาย
สามสิบกว่าละไปพ่อ
บ่
เออ